สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่านมาที่ อำเภอปากชม จังหวัดเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ ที่ว่าการอำเภอปากชมเลย สำหรับที่ตั้งที่ว่าการอำเภอปากชม ตั้งอยู่ที่ถนนปากชม ศรีเชียงใหม่ ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลย รหัสไปรษณีย์ 42150 สำหรับที่ว่าการอำเภอปากชม เราก็เดินทางออกจากที่ว่าการนะครับ ด้านหน้าที่มองเห็นก็คือ ทางหลวงหมายเลข211นะครับ สายหนองคาย เชียงคานนะครับ ก็ผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอปากชม ที่มองเห็นไกลลิบๆก็คือแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงก็อยู่ตรงหน้าของที่ว่าการ ตรงนี้คือปากชมนะครับ ที่ได้ชื่อว่าปากชมก็เพราะตรงนี้นะครับ น้ำชมไหลลงมา แม่น้ำโขงนะครับ ที่มองข้างหน้านะครับ แม่น้ำชม น้ำชมนะครับ ไหลลงมาน้ำโขง ก็เป็นปากชมนะครับ ชาวบ้านจึงเรียกว่า ปากชม จึงได้ตั้งชื่อว่า ปากชมนะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอปากชม อำเภอปากชมก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสุดของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองข้างเคียงกันดังต่อไปนี้ ด้านทิศเหนือก็ติดกับแขวงชัยบุรี ประเทศลาว ทิศตะวันออกติดกับอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย อำเภอนายูง และอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ทิศใต้ติดกับอำเภอ นาด้วง และอำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ทิศตะวันตกติดกับอำเภอเชียงคาน นี่นะครับ แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงคานนะครับ เป็น แม่น้ำที่ ไหลมาจาก อำเภอผ่านมาจากอำเภอเชียงคานนะครับ ต่อจากเชียงคานไปก็อำเภอท่าลี่ อำเภอนาแห้วนะครับ ไหลมา ถึงอำเภอ ปากชมเนี่ยนะครับ ก็จะไปต่อที่ อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอสังคม อำเภอท่าบ่อ ไป อำเภอเมืองหนองคาย ไปอำเภอโพนพิสัย นั่นนะครับ ไปรัตนวาปี ไปจนถึง จังหวัดบึงกาฬไปต่อจังหวัดนครพนมนั่นนะครับ แม่น้ำโขง นะครับบรรยากาศของอำเภอปากชมก็อย่างที่เห็นนะครับ น่ามาเที่ยวมากนะครับ อำเภอปากชม ถ้า ใครต้องการเงียบสงบหน่อยนึงก็มา เที่ยวที่ อำเภอปากชมนะครับ บางคนก็เลยไปอำเภอเชียงคานอยู่ใกล้ๆกันนะครับ การแบ่งเขตการปกครอง อำเภอปากชมแบ่งออกเป็น6ตำบล50หมู่บ้าน ก็ ตำบล ในอำเภอปากชมก็คือ1ตำบล ปากชม มี12หมู่บ้าน2ตำบลเชียงกลม มี10หมู่บ้าน3ตำบลหาดคำพี มี6หมู่บ้าน4ตำบลบ่อซืน มี6หมู่บ้าน5ตำบลห้วยพิชัย มี10หมู่บ้าน6ตำบลชมเจริญมี6หมู่บ้าน ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องที่อำเภอปากชมก็ประกอบไปด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่8แห่งนะครับ8ที่นะครับ ก็คือ1เทศบาลตำบลเชียงกลม ก็ครอบคลุมพื้นที่ บางส่วนของตำบลเชียงกลม2เทศบาลตำบลปากชม ก็ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของตำบลปากชม 3เทศบาลตำบลคอนสา ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลเชียงกลม เฉพาะนอกเขตเทศบาลตำบลเชียงกลม 4องค์การบริหารส่วนตำบล นครหงส์ ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลปากชม เฉพาะนอกเขตเทศบาลตำบลปากชม 5องค์การบริหารส่วนตำบลหาดคำพี ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลหาดคำพีทั้งตำบล 6องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยบ่อซืน ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลห้วยบ่อซืนทั้งตำบล 7องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยพิชัย ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลห้วยพิชัยทั้งตำบล 8องค์การบริหารส่วนตำบลชมเจริญ ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลชมเจริญทั้งตำบล ก็คือสรุปแล้ว อำเภอปากชม แบ่งออกเป็น6ตำบล50หมู่บ้าน และ ก็8องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ประวัติความเป็นมาของอำเภอปากชม เดิมเป็นตำบลหนึ่งขึ้นกับอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เนื่องจากสภาพภูมิประเทศของตำบลปากชม เป็นเขตทุรกันดาร การคมนาคมไม่สะดวก ประกอบกับเขตการปกครองของอำเภอเชียงคาน กว้างขวางเกินไป จึงเป็นปัญหาด้านการปกครอง กระทรวงมหาดไทยจึงได้ประกาศ ยกฐานะตำบลปากชม ขึ้นเป็นกิ่งอำเภอปากชม เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2510 และอีก 4 ปีต่อมา กล่าวคือเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2514 รัฐบาลในขณะนั้น ได้ออกพระราชกฤษฎีกา ยกฐานะกิ่งอำเภอปากชมขึ้นเป็น อำเภอปากชม จึงมีฐานะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเลย ซึ่งมีสภาพภูมิประเทศ เป็นอำเภอชายแดน มีอาณาเขตติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำแสดงการแบ่งเขตแดน เนื่องจากพื้นที่อำเภอปากชมเป็นเขตงานที่ ผู้ก่อการร้ายปฏิบัติงาน แทรกซึม และบ่อนทำลายทั้งทางด้านการทหารและด้านการเมืองอย่างรุนแรง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน กอรมน ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยจึงได้กำหนดให้ อำเภอปากชม เป็นอำเภอตัวอย่างตามแนวความคิดในการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ยุค ยุทธการที่ 115 กอรมน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2519 ซึ่งต่อมาได้มีการปรับปรุงความคิดการปรับปรุงอำเภอให้เป็นอำเภอ รัฐพัฒนา หรือว่า อรรพ.นะครับของกอรมน ปัจจุบันมีทั้งหมด 50 หมู่บ้านและ 6 ตำบลนะครับ ที่ประกอบเป็นอำเภอปากชมนะครับ ส่วนตำบลต่างๆที่ประกอบเป็นอำเภอปากชม 6 ตำบลนะครับ อย่างเช่นตำบลปากชม ก็เป็นที่ตั้งของตัวอำเภอปากชม อำเภอปากชมก็เป็นที่รองรับของผู้คนที่อพยพมาจากสงครามใน ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งสหประชาชาติได้ตั้งศูนย์รับรอง โดยมีชื่อหมู่บ้านว่า บ้านวินัยเป็นหมู่บ้านที่ต้อนรับประชาชนจากเพื่อนบ้านที่เกิดสงคราม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 จนถึงปีพ.ศ. 2538 ศูนย์อพยพก็จึงได้ยุบตัวลงตามสถานการณ์ แต่หมู่บ้านดังกล่าวก็ยังคงอยู่ ในการดูแลของตำบลปากชม นะครับ ก็ยังถือได้ว่าตำบลปากชมก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่อยู่ในตำบลปากชมอำเภอปากชม พื้นที่ตำบลปากชมส่วนใหญ่ก็เป็นภูเขา60%และเป็นที่ราบ38%เป็นแหล่งน้ำ2%จากสภาพของตำบลส่วนมากเป็นภูเขา ทำให้ประชาชนส่วนมากในพื้นที่ มีอาชีพทำไร่ เช่น ไร่ข้าวโพด ไร่ถั่ว และสวนผลไม้ เช่นมะขามหวาน มะม่วง ลิ้นจี่ ลำไย ประกอบกับสภาพของตำบลเป็นพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำโขง ทำให้ตำบลปากชม มีแหล่งที่สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้จำนวนมาก ต่อไปก็เป็นตำบลเชียงกลม ตำบลเชียงกลมก็เดิมเป็นหมู่บ้านหนึ่งในเขตการปกครองของ ตำบลปากชม ชื่อของตำบลตั้งตามชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ชื่อว่า ไม้เชียง มีลักษณะลำต้นกลมสูงใหญ่ขึ้นอยู่รอบห้วย จึงเรียกห้วยนี้ว่าห้วยกลม ต่อมามีคนอพยพมาตั้ง บ้านเรือนอยู่ริมห้วยใกล้ๆต้นเชียงใหญ่ และต่อมาได้มีหมู่บ้านอื่นๆมาสมทบเป็นหลายหมู่บ้าน จนตั้งเป็นตำบลได้ อำเภอจึงจัดตั้งเป็นตำบล ชาวบ้านจึงเอาชื่อต้นไม้เชียงมารวมเข้ากับห้วยกลม เป็นตำบลเชียงกลม มาจนถึงปัจจุบัน พื้นที่สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ดอน และที่ ลาดเชิงเขาทำให้พื้นที่มีลักษณะเป็นลูกคลื่นลอน ลาดลอนชันนะครับมีภูเขาสูงกระจายทั่วไป มีความสูง 270 ถึง 827 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ ต่อไปก็เป็นตำบลหาดคำพี ตำบลหาดคำพีได้ชื่อมาจากหาดและแก่งของแม่น้ำโขง เดิมขึ้นอยู่กับอำเภอเชียงคาน ตำบลหาดคำพีเป็นตำบลที่ตั้งอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอปากชม นะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ ตำบลหาดคำพีก็ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอปากชม เป็นตำบลที่ ติดกับชายแดนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยมีแม่น้ำโขงกั้นเขตแดน มีความยาวถึง 30 กิโลเมตรนะครับ ติดแม่น้ำโขง 30 กิโลเมตรนะครับ ต่อไปก็เป็นตำบลห้วยบ่อซืน ตำบลห้วยบ่อซืนก็เป็นตำบลที่ตั้งอยู่ใน เขตการปกครองของอำเภอปากชม มีจำนวนหมู่บ้านทั้งสิ้น 6 หมู่บ้าน ก็ได้แก่ 1. บ้านห้วยบ่อซืน 2. บ้านเลิง 3. บ้านวังผา 4. บ้านห้วยบ่อซืน 5. บ้านนานกปีด 6. บ้านห้วยบ่อซืน ต่อไปก็เป็นตำบลห้วยพิชัย ตำบลห้วยพิชัยก็มี ทั้งสิ้น อยู่ที่ 9 หมู่บ้านนะครับ ตำบลห้วยพิชัย ก็เป็นตำบล ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอปากชมนะครับ ตำบลห้วยพิชัย อาชีพหลักก็ทำนาทำไร่ทำสวน อาชีพเสริมก็ค้าขายนะครับ ต่อไปก็เป็นตำบลชมเจริญนะครับ ตำบลชมเจริญก็มีอยู่ 6 หมู่บ้านนะครับ ทั้งสิ้น 6 หมู่บ้าน ก็ อาชีพส่วนใหญ่ก็ทำนาทำไร่ทำสวนนะครับ ตำบลชมเจริญนะครับ แล้วก็เดินทางไปทางอำเภอเชียงคานนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ